สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับ มา ดูสูตรเก่า กันต่อเลยเป็นสูตรหลัก10บน นะครับ ต่อจากงวดที่ผ่านมานะ หลัก10บนสูตรนี้ ผม งวดที่ผ่านมาผมได้เทียบชนกับ อีกสูตรหนึ่งนะเป็นสูตรหลัก10บนเหมือนกัน อันนั้นเป็นสูตรหนึ่ง ผมมาเทียบชนกับสูตร2ก็คือสูตรนี้จะเป็นสูตร2สูตร1นะครับ หลุดนะครับ นะสูตรที่1นั้นได้เลข3นะมันหลุด นะหลัก10บนนะ ได้เลข3มันหลุด แต่สำหรับสูตรที่2นี้นะ มันเข้าผมก็เลยนำเฉพาะสูตรที่2นะครับ มาต่อยอดให้สมาชิกได้รับชมกัน นี่ฮะ อันนี้จะเป็นสูตรที่1ได้เลข3 10บนนะครับมันหลุด มันหลุด ถ้ามาเพิ่มแต้มหนึ่งก็ได้เหมือนกันแต่ไม่เอาฮะ นะครับเดี๋ยวรอดูก่อน นะ อันนี้เป็นสูตรที่1มันหลุดนะครับ10บนตัวเดียวอันนี้จะเป็นสูตรที่2ที่มันเข้าผมก็นำสูตร เฉพาะสูตรที่มันเข้านะครับมา คิดคำนวณแล้วก็เดี๋ยวมาเทียบชนกับสูตรนี้จะเป็นสูตร10บน AAA แบบ2ตัวมา1ตัวสูตรนี้ นะครับ ผมทำไปดู แบบ2ตัวนะครับผมทำไปดูมันเดินจริง อันนี้ผมย้อนให้ดู6งวดมันเดินจริง9งวดเลยนะครับ2ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแจกสูตรแล้วลองย้อนขึ้นไปดูผมทำไปดูผ่านมา2งวดแล้วแต่ยังไม่ได้นำมา แจกสูตรให้เดี๋ยว งวดนี้ผม คลิปนี้ผมจะนำมาแจกสูตรให้สมาชิกเพราะว่า มันจะมาชนกับสูตรนี้พอดีเลยนะครับผมก็เลยนำ สูตร10บนสูตรใหม่สูตรนี้มาเทียบชนกับ10บนสูตรเก่านะครับตัวเดียวให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงฝากช่องด้วยกันแล้วกันช่องแอดทอน นักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อ มาฟังคำเตือนฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับใครที่อยากร่วมทำบุญนะครับเป็นประธาน นะเป็นประธาน นะ เป็นประธานบุญกฐินนะครับ จัดวันที่1ถึง2พฤศจิกายน2568นะครับอีกเดือนกว่าๆนะครับใครที่อยากร่วมทำบุญก็ นะครับ กฐินสามัคคีนะครับจัดขึ้นที่พักสงฆ์สว่างทุ่งอภิรมย์บ้านหนองแหวงตำบลโพชัยอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามบ้านเกิดผมเองนะครับ ใครที่อยากร่วมทำบุญได้ ตามกำลังศรัทธานะครับธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชีตามนี้เลยฮะ เป็นชื่อผมเองอันนี้ชื่อจริงนามสกุลจริงผมนะครับก็คือแอดทอนนี่แหละ นะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับ ทำบุญร่วมกันนะสมาชิกนะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ มาดูฮะสูตร10บน AAA นะ แบบ2ตัวมา1ตัว คู่ขี้ก่อนนะครับ ย้อนสูตรให้ดู6งวด งวดแรกนะครับสูตรได้4กับ8พนออก2 4 6 4ก็มาที่หลัก10บนถูกงวดที่1งวดที่2สูตรได้2กับ6พนออก3 2 4 2ครับ ก็มาที่ หลัก10บน งวดต่อมางวดที่3อะ สูตรได้5กับ9รอบ8 5 2 5นะครับก็มาที่หลัก10บนถูกเป็นงวดที่3สูตรนี้เดิน8 9งวดเลยนะครับ <coughs> ย้อนสูตรให้ดู6งวดนะครับ เข้าจริงตามนี้นะสมาชิกนะเดี๋ยวผมจะแจกสูตรนะ ได้เวลาแจกสูตรแล้ว <laughs> เพราะว่า นะผม <coughs> ทำไว้ดู นะทำโปรแกรมรันไว้ดู2งวดอะ มันเข้าจริงตามนี้งวดนี้งวดที่ผ่านมาผมเห็นมันชนกันกับสูตรนี้พอดีงวดนี้มันชนกันอีกนะครับกับสูตรนี้แหละ10บนสูตรเก่าเนี่ย ตัวเดียวเนี่ยส่วนมันจะชนกันตัวไหนเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งรู้เรื่องนะครับ อ่ะงวดต่อมาสูตรได้6กับ0ทดออก8 6 5ก็6ครับ มาที่หลัก10บนถูกเป็นงวดที่4งวดต่อมาฮะงวดที่5สูตรได้1กับ5พนออก3 5 6 5ก็มาที่หลัก10บน ถูกเป็นงวดที่6เอ้ยถูกงวดที่5นะครับ งวดที่6งวดที่ผ่านมาสูตรได้4กับ8ได้เลยคู่ฮะ <coughs> ดูดีๆนะครับ มันชอบมาแถวแรกนะครับจาก6งวดเนี่ยชอบมาแถวแรกถ้าย้อนขึ้นไปอีกมันจะมาแถวที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะแจกสูตรแล้วลองย้อนขึ้นไปดูนะครับ <coughs> ทั้งหมด สูตรนี้ย้อนสูตรให้ดู6งวดนะครับ10บน2ตัวมา1ตัวคู่ขี้ เอางวดที่จะถึงนี้ นะครับได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะนี่ก็คือวิธีทำง่ายๆเลยนะครับวิธีทำลอง ย้อนสูตรขึ้นไปดูเด้อสมาชิกเด้อ ทุกสูตรทุกตัวเลขนะผมแจกสูตรนะ ผมแจกสูตรทุกสูตรไม่มีกั๊กนะครับส่วนมันจะมาตามสูตรหรือเปล่าอันนี้พิจารณาเอาเองนะครับ ช่องของผมเน้นแจกสูตรอย่างเดียวนะครับ ใครที่ชอบคิดชอบคำนวณเข้ามาติดตามช่องแอดทอนนักคำนวณไม่ผิดหวังฮะ ไม่มีกั๊กฮะทุกสูตรผมแจก นะครับ <coughs> วิธีทำนะครับอันนี้ก็คือ10บนนะครับแบบ2ตัวมา1ตัวคู่คี่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ0บวก7ลงท้ายเลข7 7บวก8ลงท้ายเลข5 5บวก8ลงท้ายเลข3 3บวก7คงที่ลงท้ายด้วยเลข0นะตำแหน่งแรก0บวกเพิ่มไป4ก็ได้4งวดนี้ได้เลขคู่อีกฮะได้0กับ4ที่หลัก10บนใครชอบ0กับ4จัดไปใครไม่ชอบมองผ่าน ระวังมันจะเอา4มาหลัก10บนอีกนะฮะสมาชิกนะ ระวังฮะ มันก็ชอบเอา <coughs> เลขตัวเดิมๆนะครับ เอาเลขตัวเดิมๆมาออก อย่างเช่นในนี้ก็4มา4อันนี้2 2 5 5 6 6นะครับ แล้วก็6มา6งวดนี้ ไม่พ้นเลข4แน่นอนเลยแต่จะมาหลัก10หรือหลักหน่วยแค่นั้นเอง <laughs> ผมคิดว่า4มันน่าจะอยู่นะครับ <coughs> แต่ไม่แน่ฮะอะไรก็ ไม่แน่นอนนะครับ งวดนี้ได้เลข0กับ4นะครับ ได้เลขคู่0กับ4ชอบ0หรือชอบ4พิจารณากันเอาฮะ ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรก10บน คู่คี่ งวดประจำวันที่ 1/10/68 รอลุ้นกันฮะได้เลข คู่งวดนี้ลงจริงงวดแรก นะครับ10บน 04อ่ะ มาดูไฮไลท์ในคลิปนี้อันนี้เป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับ10บน งวดที่ผ่านมาได้เลข4ฮะ ผลออก6 4 6ผลออก6 4 6ก็ เลข4นะครับมาตามสูตรเลยสูตรนี้ครับลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะ สำหรับสูตรนี้ ครับ 4ก็มาที่หลัก10บนตามสูตรนะถูกเป็นงวดแรกที่ลงจริง ไปดูงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะ 10 บน ลงจริง งวดที่ผ่านมา งวดนี้ลงจริงจะเป็นงวดที่2แล้ว ครับ ถ้าชอบตัวเลขก็พิจารณาเอาเด้อ10บนตัวเดียวนี่ครับวิธีทำตามนี้เลย นะครับ ก็บวกเป็นตัวเลขเลยก็แล้วกัน6บวก1ลงท้ายเลข7 7บวก1ลงท้ายเลข8 8บวก6บวก1ลงท้ายเลข7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ลงท้ายเลข0 0บวก3ก็ได้3 3 0ลงท้ายเลข3 3บวก7ลงท้ายเลข0 0บวก7ก็ได้7 7บวก7ลงท้ายเลข4 4บวก6คงที่4บวก6คงที่ลงท้ายเลข0ได้เลข0ฮะสูตรนี้เป็นสูตรเก่าเด้อ ไม่ชน4แล้วฮะมันมาชนมันไปชน0นะสมาชิกนะ พิจารณา ครับ0ฮะที่หลัก10บนไม่รู้มาหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่สูตร เก่า นะครับ แต่ผมชอบเลข4มากกว่านะครับ <laughs> นะ ผมชอบเลข4มากกว่านะครับ อ่ะ ก็แล้วแต่นะครับใครชอบตัวไหนนะครับอันนี้ทำตามสูตรนะครับถ้าไม่ชอบตัวเลขเลยก็มองผ่านได้เด้อ อันนี้สูตรเก่าฮะเมื่อที่ผ่านมา4เข้าจริงๆหลัก10อันนี้0จะเข้าหรือไม่เข้ารอลุ้นกันนะครับทีนี้มันมาชนกับสูตรใหม่10บนคู่ขี้อันนี้ได้0กับ4มันชนกันที่เลข0ฮะ แต่ผมไม่ชอบเลข0นะครับผมชอบตัวนี้ฮะผมชอบเลข4ตัวเดิมนี่แหละหลัก10นะครับอ่ะพิจารณาใครชอบตัวไหนนะฮะก็ขอให้สมาชิกทุกทุกท่านเฮงเฮงปังปังนะ10บน สูตรเก่าเทียบชนสูตรใหม่นะชนกันที่เลข0ลองเลข4 10บนขอบคุณครับ